สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องโลกของนิทาน สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอภยปริตร หรือว่าคาถายันทุนให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มต้นรับฟังกันเลยครับ อภยปริตรหรือคาถายันทุน จะเป็นบทสวดเพื่อป้องกันความหวาดกลัวจากฝันร้าย โดยคำว่าอภยะจะแปลว่าไม่ต้องกลัว หรืออีกนัยหนึ่งจะแปลว่าไม่มีภัย คาถาบทนี้มักนิยมสวดในการสวดมนต์ข้ามปี มนต์พิธีต่างๆ รวมไปถึงการสมโภชทุกชนิด ใจความสำคัญของคาถานี้จะเป็นการขอพลังแห่งพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ เพื่อช่วยขจัดภัยและสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ที่เกิดจากลางร้ายต่างๆให้หมดสิ้นไป ในส่วนของประวัติอภยปริตรนั้นยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนครับว่ามีมาในช่วงใด บางแหล่งสันนิษฐานว่าเป็นคาถาที่บูรพาจารย์ชาวเชียงใหม่เป็นผู้รจนา แต่บางแหล่งก็กล่าวว่ามีมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล โดยอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิต 16 ประการครับ ซึ่งอภยปริตรนี้ก็จะเป็นอีกปริตรหนึ่งที่มีบทขัด โดยคำแปลของบทขัดนั้นจะมีดังต่อไปนี้ครับ ขอสาธุชนจงฟังปริตรอันได้บุญ มีเดชมาก มีคุณ มีเกียรติ และมียศอันยิ่งใหญ่ เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวง พวกเราจงสวดปริตรนั้นอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนเอง และผู้อื่นกันเถิด สำหรับการสวดยันทุนนั้นจะเป็นการสวดแบบ3จบครับ โดยจบที่1จะกล่าวถึงพุทธานุภาพ จบที่2จะกล่าวถึงธรรมานุภาพ และจบที่3จะกล่าวถึงสังฆานุภาพครับ โดยคำสวดจะมีดังต่อไปนี้ครับ ยันทุนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามนาโปสกุนัสสสัทโท ปาปะคะโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ สำหรับส่วนนี้ก็จะจบในส่วนของจบที่1นะครับ จบที่2ก็จะเปลี่ยนจากพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ เป็นธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุ และจบที่3ก็จะเป็นสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุครับ ในส่วนของคำแปลจะมีดังต่อไปนี้ครับ นิมิตอันเป็นลางชั่วร้ายก็ดี อวมงคลก็ดี เสียงนกที่ไม่ชอบใจก็ดี บาปเคราะห์และความฝันร้ายอันไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นสิ่งที่มีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ในส่วนของคำแปลจบที่2และจบที่3ก็จะเปลี่ยนท่อนสุดท้ายเหมือนกับคำสวดครับ เป็นด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมและด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ครับ โดยในสมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่มักจะสวดคาถาบทนี้เมื่อมีสัตว์ร้ายเข้าบ้าน หรือใช้เป่ากระหม่อมให้แก่ลูกหลานครับ โดยท่านจะทำจิตให้สงบนิ่งตั้งนะโม3จบ แล้วสวดคาถายันทุน จากนั้นก็จะเป่าศีรษะหรือกระหม่อมให้แก่ลูกหลาน โดยมีความเชื่อว่าสามารถปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งปวง และเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ครับ ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของอภัยปริตร หรือว่าคาถายันทุนครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ